คอนะคะ กดคางปิดหน้าอกหมุนคางไปหาไหล่ซ้าย แล้วเงยหน้าขึ้นกลับมาตรงกลางค่ะ สามรอบนะคะ หายใจ เงยหน้าขึ้นค่อยๆหมุนนะคะ เปลี่ยนข้างค่ะ สอง สาม วางประกบเท้าทั้งสองข้างเข้าหากันนะคะเอามือจับปลายเท้านะคะสุดท้ายผีเสื้อนะคะเราจะเปิดสะโพกกันนิดนึงนะคะ กระพือปีก ขยับขาขึ้นลงขึ้นลงนะคะสักสิบครั้งนะคะ ท่าที่สองท่า เริ่มด้วยท่าโต๊ะนะคะเราจะทำท่าแคทคาวนะคะ หายใจเข้าดันสะโพกขึ้นแอนอกขึ้นหายใจออกโก่งหลังค่ะ โก่งหลังเก็บคางที่อกค่ะ หายใจเข้า แอนหลังเงยหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลัง เก็บคางที่อกตาที่มองที่สะดือค่ะ หายใจเข้า แอนหน้าอกยกสะโพกขึ้น หายใจออกกลับมาตรงกลางค่ะ ต่อไปเรากลับมานั่งนะคะ หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆเดินมือขวาไว้ที่พื้นนะคะแล้วยืดแขนซ้ายขึ้นหาเพดานยืดลำตัวให้ยาวค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะวางแขนซ้ายลงเอาแขนขวาทำแบบนี้ ห้ารอบค่ะ สอง สาม ห้า ไปเรานั่ง ให้หัวเข่า ขนานกันนะคะ หายใจเข้ายกแขนทั้งสองข้างขึ้นพับมือขวาแตะที่ แตะที่ ด้านหลังนะคะเดี๋ยวจะหันข้างๆให้ดูนะคะ เอาแขนซ้าย จับที่ศอกขวาค่ะ ค่อยๆยกค่อยๆดันศอกซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะหายใจเข้าค่ะหายใจออกปล่อยค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะเอาแขน ซ้ายแตะที่ด้านหลังค่ะเอาแขนขวาจับที่ศอกซ้ายหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆดึง ศอกซ้าย ขึ้นหาเพดานนะคะ ถ้าจับไม่ถึงให้ใช้เชือกใช้ผ้าก็ได้นะคะ ต่อไปเราจะอ้อม อ้อมมือมาจับกันนะคะ เอาแขนขวาแตะที่ด้านหลัง นะคะเอาแขนซ้ายอ้อมไปจับประสานมือกับ มือขวาที่แตะหลังอยู่นะคะหายใจเข้าหายใจออกยกลำตัวขึ้น หายใจออกค่อยๆพับตัวลงค่ะ แล้วพยายาม คางแตะหัวเข่าได้แตะค่ะ ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหัวเข่านะคะเอาเข่าขวาลงด้านล่างนะคะเอาเข่าซ้ายทับด้านบนนะคะเดี๋ยวเราก็ ทำอีกข้างเหมือนเดิมนะคะยกแขนทั้งสองข้างขึ้นเอาแขนซ้ายแตะที่หลังค่ะเอาแขนขวาอ้อมไปจับที่ ไประสานกันด้านหลัง ค้างไว้ ยกตัวขึ้นค่ะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆทิ้งศีรษะลงค่ะวางหน้าอกลงที่เข่าศอกวางที่เอ้ยเอาคางวางที่เข่าค่ะหายใจออกค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ คลายมือออกค่ะ ยกแขนขวาขึ้นมองมือขวาขึ้นหาเพดานนะคะเอามือขวาลอดใต้แขนซ้ายนะคะ จะยกแขนซ้ายขึ้นมาหรือว่าจะเอาค้ำไว้ด้านหน้าก็ได้นะคะ หายใจเข้าหายใจออกอ้อมมือซ้ายมาจับที่ต้นขาขวาค่ะหายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆค่ะ หายสาม สอง หนึ่งลดลงกลับมาค่ะเราจะทำท่านี้นะคะยกแขนซ้ายชี้ขึ้นเพดานมือซ้ายลอดไปทางขวาค่ะ แล้วอ้อมมือขวาไปจับที่หน้าขาซ้ายค่ะค้างไว้ห้าลมหายใจค่ะ สามสองหนึ่งคลายค่ะกลับมาตรงกลางค่ะ วาง ประกบเท้าทั้งสองข้างเข้าหากันนะคะเอามือจับปลายเท้านะคะสุดท้ายผีเสื้อนะคะเราจะเปิดสะโพกกันนิดนึงนะคะ ก็คือปีก ขยับขาขึ้นลงขึ้นลงนะคะสักสิบครั้งนะคะ ท่าที่สองท่า เริ่มด้วยท่าโต๊ะนะคะเราจะทำท่าแคทคาวนะคะ หายใจเข้าดันสะโพกขึ้นแอนอกขึ้นหายใจออกโก่งหลังค่ะ โก่งหลังเก็บคางที่อกค่ะ หายใจเข้า แอนหลังเงยหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลัง เก็บคางที่อกตาที่มองที่สะดือค่ะ หายใจเข้า แอนหน้าอกยกสะโพกขึ้น หายใจออกกลับมาตรงกลางค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ